ตอนที่สองขีดหนึ่ง เรา เปิดเรื่องมาบนเครื่องบินลำหนึ่งที่เพิ่งลงจอดฉุกเฉิน แต่ทว่าพอกัปตันคนหนึ่งได้ออกมาจากห้องควบคุมเครื่องบินเขาก็ต้องตกใจเมื่อจู่ๆผู้โดยสารทั้งหมดบนเครื่องพร้อมกับแอร์โฮสเตสได้อันตรธานหายไปหมดแล้ว และเพียงครู่เดียวเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวอะไรบางอย่างเดินเข้ามาหาเขาจากในมุมมืด ก่อนที่เขาจะส่งเสียงร้องลั่นขึ้นมาด้วยความกลัว ตัดภาพไปยังนักเขียนและนักข่าวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาวาคามิที่กำลังนั่งสรุปข่าวอยู่ที่สนามบินแห่งนั้นโดยเนื้อหาของข่าวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อนที่มีอุบัติเหตุตึกขององค์กรซารุกาคุระเบิด ซึ่งหลังจากนั้นทางองค์กรซารุกาคุก็ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวว่าต้นตอของการระเบิดมาจากห้องแลบพวกเขาได้ออกมาขอโทษแต่ยังไงเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วแต่ว่าตั้งแต่อุบัติเหตุในครั้งนั้นก็มีการพบสิ่งมีชีวิตปริศนาในบริเวณตึกและก็คงมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเหมือนเรื่องเล่าตำนานเมืองอะไรแบบนั้น ซึ่งศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดก็คือบันบะโซสุเกะคนบ้าที่เป็นอัจฉริยะและคนที่ดูแลและรับผิดชอบโปรเจกต์อย่างคิมุระมาซากิ ซึ่งพอเกิดเรื่องในครั้งนั้นทั้งคู่ก็ได้หายสาบสูญไป แล้วสักพักบก.สำนักพิมพ์ที่คาวาคามิทำงานอยู่ก็ได้โทรเข้ามา บก.ได้ตอบว่าเขาว่าเขานั้นหายหัวไปไหน แต่พอเขาบอกว่ากำลังหาข้อมูลอยู่บก.ก็กลับไม่เชื่อแล้วก็ยังตำหนิเขาต่างๆนานา แต่ในระหว่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของทางสนามบินวิ่งหน้าตาตื่นผ่านเขาไป พวกเขาได้พูดกันว่าเครื่องบินที่เพิ่งลงจอดฉุกเฉินไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องเลยแต่พวกเขาเจอแค่แอร์โฮสเตสเพียงแค่คนเดียวซึ่งเธอคนนั้นได้ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของใต้ท้องเครื่องบินและได้ถูกนำตัวลงมาด้วยอาการสั่นกลัวเหมือนเธอเพิ่งเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายมา ซึ่งพอคาวาคามิที่ได้ยินแบบนั้นด้วยความที่เป็นนักเขียนและนักข่าวเขาจึงได้ตามเจ้าหน้าที่ไปดูอาการของแอร์โฮสเตสสาวคนนั้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเธอว่าอีกเดี๋ยวตำรวจกับหน่วยกู้ภัยก็จะมาถึงแล้วและได้ถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินว่าผู้โดยสารหายไปไหนกันหมด ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าทุกคนนั้นโดนมันกิน มันจึงทำให้เจ้าหน้าที่และคาวาคามิที่ได้ยินสงสัยว่ามันคือตัวอะไร และหลังจากที่คาวาคามิได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้วด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นเขาจึงได้แอบขึ้นไปยังบนเครื่องบินที่เกิดเหตุ ซึ่งแอร์สาวได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่เครื่องจะลงจอดฉุกเฉินเครื่องบินนั้นเจอเข้ากับพายุ โดยในขณะนั้นเธอจึงได้บอกให้ผู้โดยสารบนเครื่องทุกคนนั่งอยู่กับที่และรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น แต่ก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งที่ได้บอกกับเธอว่าเขานั้นอยากจะเข้าห้องน้ำแต่เธอก็ได้บอกให้เขานั้นอั้นไว้ก่อนเพราะว่าเครื่องนั้นกำลังจะลงจอดแล้ว ซึ่งผู้โดยสารคนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร และในจังหวะนั้นเองเธอก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างผ่านทางหน้าต่างของเครื่องบินเหมือนกับว่าที่ปีกเครื่องบินในตอนนี้มีตัวอะไรสักอย่างเกาะอยู่ก่อนที่มันจะหายไป แล้วเพื่อนแอร์โฮสเตสของเธอก็ได้มาบอกกับเธอให้ไปนั่งเตรียมพร้อมก่อนที่เครื่องจะลงจอด แต่ทว่าในจังหวะที่เครื่องบินนำล้อออกมาภาพก็ได้เผยให้เห็นตัวอะไรบางอย่างบินวนอยู่รอบตัวเครื่อง ซึ่งขณะนั้นแอร์สาวก็ยังคงสงสัยว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่กระทั่งมีผู้โดยสารที่เธอบอกให้เขาอั้นเข้าห้องน้ำไว้ก่อนวิ่งผ่านเธอไปและได้บอกกับเธอว่าเขาขอโทษเขานั้นอั้นไม่ไหวจริงๆซึ่งพอเธอตามผู้โดยสารคนนั้นไปยังห้องน้ำเธอก็ได้เจอเข้ากับภาพที่ทำให้เธอแทบช็อกเมื่อเธอมองเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กำลังยืนเขมือบผู้โดยสารที่วิ่งมาเข้าห้องน้ำอยู่ แต่พอเธอได้เห็นแบบนั้นเธอก็ทำตัวไม่ถูกขาอ่อนทรุดลงกับพื้นก่อนที่มันจะหันมาทางเธอทั้งๆที่มันกำลังเขมือบผู้โดยสารอยู่ และดูเหมือนว่าเธอในตอนนี้จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของมัน ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันมีลักษณะเหมือนกับผีเสื้อผสมค้างคาว มันค่อยๆอ้าปากที่มีเขี้ยวแหลมตรงกึ่งกลางใบหน้าของมันออกและพร้อมที่จะเขมือบเธอเป็นรายต่อไป แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองเพื่อนของเธอก็ได้เดินตามมาเห็นเข้าจึงได้กลายเป็นคนดวงกุดเพราะได้ถูกสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาง่าบไปกินก่อน จากนั้นพอมีเสียงดังอึกทึกโครมครามผู้โดยสารบนเครื่องทั้งหมดก็พากันแตกตื่นมันจึงทำให้สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าโจมตีและเริ่มเข้าเขมือบผู้โดยสารทุกคน และในจังหวะนั้นเองแอร์สาวก็ได้เหลือบไปเห็นประตูทางเข้าห้องเก็บของใต้ท้องเครื่องบินเธอจึงพยายามที่จะเปิดมันออกและเข้าไปหลบอยู่ในนั้นท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารที่ถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นเข้าเขมือบ ก่อนที่เธอจะถูกหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเอาไว้ ซึ่งคาวาคามิที่ในตอนนี้อยู่บนเครื่องบินที่เกิดเหตุก็คิดไปว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงที่สัตว์ประหลาดจะมาอยู่บนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่อีกทั้งก็ยังกินผู้โดยสารทั้งหมดอีกซึ่งมันฟังดูเหมือนหนังสยองขวัญอะไรแบบนั้น แต่ทว่าเมื่อคาวาคามิได้เห็นกองกระดูกของผู้โดยสารที่ถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นกินเขาก็ถึงกับช็อกและหน้าถอดสีก่อนที่เขาจะหันไปเจอเข้ากับสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่กำลังเขมือบกัปตันที่เพิ่งออกมาจากห้องควบคุมเครื่องบิน และพอมันเขมือบกัปตันเสร็จมันก็ได้หันหน้าเข้าเล่นงานคาวาคามิเป็นรายต่อไป เหมือนกับว่าความหิวของมันไม่มีวันหมดสิ้น แล้วมันก็ได้อ้าปากกว้างๆของมันและพุ่งเข้าไปงาบเขาในทันที จากนั้นภาพก็ได้ตัดมายังคุกไรบิสึอุจิที่ห่างไกล ขณะนั้นผู้คุมก็กำลังเข้าไปเรียกนักโทษหมายเลขสี่สิบสี่เพราะเขาบอกว่าถึงเวลาจะได้ออกไปแล้ว และนักโทษหมายเลขสี่สิบสี่นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือบันบะโซสุเกะนั่นเอง โปรดติดตามบันทึกของโซสุเกะในตอนต่อไปกับตอนที่มีชื่อว่า ติดตาม